ฝ่าวมาเอาเด้อพี่น้องเห็นก่อนได้ก่อนงวดที่แล้วเขาสามตัวบนสามศูนย์เก้าสาวสวนแตงสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของสาวสวนแตงต่อด้วยแนวทางของอาจารย์ต้นต่อด้วยแนวทางซื้อหวยยังโยมแอดเอลาตกท้ายด้วยแนวทางของแอดวิเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้าส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของสาวสวนแตงกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาสามตัวโต๊ดเนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์เก้าที่พี่น้องเด้อตกไทย สองตัวบนนั่นก็คือสามเก้าเก้าสามเนาะจ้าแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่สามสิบธันวาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งสาวสวนแตงเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งก็จะเป็นแนวทางรับโชคส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้ะรัฐบาลไทย สามสิบธันวาคมซึ่งวันนี้ เพิ่นก็ได้ให้รัฐบาลไทยชุดสามตัวบนสองหนึ่งเก้า สองหกสาม หนึ่งแปดห้า สามเก้าห้าและศูนย์แปดหกต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แปดสาม แปดห้า แปดหกและหกสามเด้อจ้ะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง สองหนึ่งเก้า สองหกสาม หนึ่งแปดห้า สามเก้าห้าและศูนย์แปดสามชุดสองโตเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แปดสาม แปดห้า แปดหกและหกสามรัฐบาลไทยสาวสวนแตงตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าทิมเด้อจ้ะรัฐบาลไทยสาวสวนแตงเนาะจ้ะหาเพิ่นให้โชคให้ลาภกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้เดินทางไปทำบุญเนาะจ้ะ สร้างหลวงปู่ทวดซึ่งเพิ่นก็ได้ไปเสี่ยงทายเนาะจ้ะจับปิงปองเพิ่นก็คือศูนย์เจ็ดแปดเนาะจ้ะจับปิงปองได้ศูนย์เจ็ดแปดซึ่งอาจารย์ต้นเพิ่นก็บอกให้ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อจ้ะนั่นก็คือแปดเจ็ดเด้อพี่น้องสองตัวแปดเจ็ดเจ็ดแปดเด้อจ้าก็ ลองตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาเนาะจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเณรน้อยซื้อหวยยังโยมเนาะจ้ารัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมชุดสามโตที่ให้ก็คือแปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่ต่อด้วยชุดสองโตห้าเจ็ด เจ็ดสี่และสี่แปดด้วยจ้ะห้าเจ็ด เจ็ดสี่และสี่แปด แปดห้าเจ็ดและห้าเจ็ดสี่จ้าแนวทางเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบธันวาคมเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้แอดเอลาเพิ่นก็เน้น วิ่งบนหลักศูนย์พี่น้องเด้อชุดสามโตที่ให้ก็คือสี่ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดและเก้าศูนย์เจ็ดเน้นให้สองตัวบนแดงแดงศูนย์เจ็ดจ้าต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างก็ให้วิ่งที่หลักหนึ่งชุดสองตัวก็ได้แก่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าด้วยน้องเด้อล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าแนวทางของ แอดเอื้อยหล่าซึ่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดเอาจ้ะส่วนงวดก่อนเขาเด้อพี่น้องเด้อกะลองตามต่องวดนี้เด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเอาจ้ะบนวิ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดล่างวิ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าจ้ามากก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็ เป็นแนวทางของ แอดวิเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งงวดนี้แอดวิเพิ่นก็ให้ตัวเด่นบนที่หลักหกเด้อจ้ะเด่นบนหกตัวร่องบนคือหลักสี่กับหลักสามคู่โต๊ดบนเพิ่นให้หกสี่ หกสาม หกเก้า และสี่สามเนาะจ้ะเด่นล่าง ตัวเด่นก็คือหลักสามตัวรองคือหลักห้ากับหลักเจ็ดเด้อจ้ะคู่ล่างก็คือสามห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ดและแปดสามดับบนแปดเด้อจ้าแนวทางแอดวิแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า มักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวทางของ อาจารย์ต้นสริกาสาวสวนแตงเณรน้อยซื้อหวยยังโลมแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้าแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า มักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า